ุกคนคั็อันดับแรกขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานของผมในวันนี้ครับผมเออปีนี้27ปีเลยใช่ครับปีนี้ก็2.7แล้วครับเอยอะมั้คะจริงๆตื่นเต้นครับคุยกับพี่ๆทุกวันแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบเริ่มนับถอยหลังเขยิบเข้าใกล้งานขึ้นทุกวันแล้วก็ส่วนของทีมงานปีนี้ผมตั้งใจให้เป็นทีมงานวาดัดเพราะว่าจริงๆแล้วเ,เหมือนผม เมื่อตอนเด็กๆครับก็จะไม่ค่อยเด้ออกจากบ้านเพราะเรียนเสร็จปุ๊บก็จะกลับเข้าบ้านตลอดซึ่งเทศกาลที่ตัวเองรู้สึกว่าเ,ออเราสนุกแล้วเราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของงานก็คืองานคืองานวัดก็เลยอยากจะพาพี่ๆีแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมงานกับพี่ีน่ะคร์อยากให้พากับย้อนวัยกลับไปในช่วงที่สมัยเราเด็กๆอยากจะคนได้สัมผัสถึงความอบอุ่นความสนุกต่างๆที่เกิดขึ้นในงานวัดครับแล้วก็ที่สําคัญ งานในปีนี้ผมจัดขึ้นมาแล้วก็มีการทําบุญเกิดด้วยครับซึ่งมูลนิธิที่ผมน่าจะคิดว่าอยากจะช่วยมีอยู่2ที่ครับก็คือมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กครับแล้วก็อีกที่ก็คือมูลนิธิของโรงพยาบาลเทาครับผมสำหรับผู้ได้โอกาสครับในนิทแรบทีนงันนี้เราคิดเองบาเองหมดเลยนะคะเออจริงๆแล้วตัวคอนเซ็ปต์ของงานผมผมคิดเองครับแต่ว่าก็จะได้พี่ๆออร์แกนไนพี่ๆที่ค่ายแล้วก็ที่ครอบครัวที่บ้านช่วยกัน ตกให้มันขอที่เราก็ออกมาเป็นงานในวันนี้ครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้จัดขึ้นวันที่21มกราคมนะคือวันเกิดผมคือจริงๆแล้วครับวันที่25มกราคมครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้มางานกันเยอะที่สุดก็เลยเลือกจัดที่เป็นวันหยุดครับวันนี้เสร็จมาแล้วเราจะไปเกิดนวันเกิดกรเ,เรา,าเันนอื <dri? S 1> มจริงๆหลังจากนี้อาจจะร,รอเททุกอย่างเสร็จปุ๊บล้วก็ถ้าสามารถไปมอบให้ในวันเกิดได้เลยก็คดีครับแต่อาจจะถามทางพี่ๆฝั่งออกนะว่าสะวกวันไหนครับ ความคิดแรกคือผมอยากจะช่วยเหลือผู้ได้โอกาสครับเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วโอกาสเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับหรือทุกคนจะคว้ามันมาได้เพียงน้อยผมก็อยากเป็นอีกหนึ่งแรงที่มอบโอกาสให้กับหลายๆคนที่เขาลำบากครับซึ่งส่วนตัวผมเป็นคนที่เอนดูกับเด็กอยู่แล้วด้วยก็เลยที่แรกที่นึกขึ้นได้ก็คือตรงที่โรงพยาบาลเด็กครับส่วนของโรงพยาบาลจุฬาฯค่ารู้สึกว่าแบบ มันยังมีใครอีกหลายหลายคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือครู่เราอยากเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ช่วยปัน่นตรงนี้ครับนอกจากสิ่นี้แล้วราแบเรามี็นของขวัญ,ญเรากระเบิดตื่้นอะไรที่บเนะราคิดไม่ออกเลยครับเพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาจนมาถึงวันนี้ครับผมได้ของขวัญหลายๆอย่างจากพี่พี่แฟนคลับจากคนที่บ้านจากที่เด็ค่ายมาเยอะมากจนรู้สึกว่าเรา เราได้มาเยอะเราแบบเราอิ่มเอมใจแล้วเราเลยอยากมอบความสุนี้กับไมให้กับคนของตวถึก,กันครับอกจากงานวันนี้แมนจะได้เห็นอะไรบ้างนอกจากรุ่มทำตัแล้วอ่าเป็นโชว์ที่ผมตั้งใจเรียกว่าซ้อมมาจนถึงวันนี้แล้วครับรกอมมอบ็อยากให้ทุกคนนึกถึงความเป็นงานวัดมันจะมีความสนุกความโบ๊ะบ้าความแบบเอนเตอร์เทนเกิดขึ้นซึ่ง มีจริงนอกจากโชว์แล้วครับส่วนของหน้าง,งานเนี่ยมันมีบูธมีกิจกรรมต่างๆให้ที่พี่แฟนคลับทุกคนได้มาร่วมง,งานเพราะว่าแบบผมอยากรู้สึกว่าปีนี้ใหญ,ญ่แต่คนมางานเราแบบได้มีส่วนร่วมต่างๆใ,ในงานต่างด้วยแลว้วก็มีโชว์พิเศษปิดไทยซึ่งเป็นเป็นเพลงที่ผมเรียกว่าชอบที่สุดเพลงหนึ่งของตัวเองเลยแต่ว่ายังไม่เคยร้องที่ไหนเลยครับนอกจากโชว์พิเศษแล้วมีพิเศษมาร่วม้วยนะครอันนี้ตั้งใจบอกว่า ชวนเขาตั้งแต่วันที่คิดคอนเซปต์งานเสร็จแล้วแล้วเขาก็แบบเหมือนตั้งตาราแบบเอออยากอยากมารุ่มกันก็จะได้เห็นแน่นอนครับซึ่งวันนี้มาคุมตีแน่นอนครับผมเมีให้ของขวัญอะไรเลยให้ไปแล้วเมื่อกี้เลยน่ารักมากครับคือตอนแรกผมเขาอะเซอร์ไพรส์ผมบอกแบบพีคพีคเนี่ยผมอะตั้งใจแบบ ทำเองด้วยคิดเองด้วยแต่แต่ยังไม่เห็นเพราะเขาไม่ยอมบอกจนเมื่อกี้นี้เขาเพิ่งจะให้ผมมาน่ารักมากเป็นเป็นเรือ g o ิ n ง m ม r ี y ที่ตกแต่งแบบเหมือนทำเองครับดีใจมากเเป็นไคคะกีดกีดเป้าผมชอบเข้าวันพีชอยู่แล้วเขาแบบยิ่งทำเป็นเรือ Going m ม r ี y มาให้เราด้วยก็รู้สึกยางน่ารักไม่เปลี่ยนเลยหมายถึงเรือหรือหมายถึงคนให้คอ่าก็ทั้งทั้งเรือทั้งคนให้ครับ นี่ก็เปิดกล้องแล้วครับสำหรับต้องรักหมาสมุเดเลทีเดอะซีรีส์ก็อยากจะขอฝากทุกคนติดตามเลยครับซึ่งเนี่ยถ่ายไปแล้ว4คิวครับเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มนักเขียนก็คือต้องรักกมบเองที่บังเอิญเขียนนิยายยังไม่จบแล้วโดนเพื่อนเนี่ยพาส่งไปพักผ่อนที่เกาะทางใต้จนได้ไปเจอกับไกด์หนุ่มนักดำน้ำก็คือฟอร์ที่เล่นเป็นหมาสมุดตัวเองครับซึ่งเรื่องราวความรักระหว่างหนุ่มนักดำน้ำกับชูก้าเรียกว่าชูก้าเดดดีได้เลยจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ใชผมคิดว่าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วว่าปีนี้อยากจะฝึกสกิลแล้วก็ทักษะต่างๆเพิ่มก็เริ่มเริ่มเรีเรยนเปียโนโครับ<ม>แล้วก็กลับมาเรียนเอ่อเรียนร้องเพลงให้เยอะขึ้นเพราะอยากจะร้องซุกครั้งหลายทีถ้ก็มีโอกาสได้ไปโชว์ให้กับพี่ๆแฟนคลับแล้วพี่ๆสื่อเนี่ยอยากจะทําให้ออกมาดีกว่าปีที่แล้วครับเปียโนผมจะได้เห็นหมรอ่าิงๆตั้งใจใหญ่จะเล่นภายในงานนี้แต่ว่ากําลังซ้อมอยู่แล้วก็น่าจะได้เห็นอย่างนั้นแล้วหลังจากนี้แน่นอนครับเพราะวันนี้อยากให้แบบมาเป็นฟิลงานว่าเต็มตัวเลยครับ ที่สุดน่าจะเป็นที่พี่สายขับทุกคนที่แต่งตัวมาตรงตามตีมครับออผมรู้สึกว่าของขวัญแค่ได้เห็นพี่ๆี่ทุกคนมาร่วมงานผมในวันนี้มันก็คือเป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดสําหรับผมแล้วที่สำคัญคือยิ่งได้เห็นแบบทุกคนแต่งตัวมาสีสันสดใสหน้ารัาเ <ๆ S 2> ขาแฮปปี้กับการมางานนก็คือแบบ <ๆ S 2> แค่นั้นผมก็แฮปปี้แล้ะครับคุได้ไปเตอในทีที่น้องๆมีการเยอะมากทำกัเไได้ได้ครับก็ Uh all I want to say to you guys thank you for always supporting me and always loving me for, from the first day until now and hope you guys enjoyed for this event and hope you guys get back my happiness and my motivation in this year. Thank you very much. Love you.